ถนนสายหลอนที่ภาคเหนือ ใครจะคิดล่ะครับว่าการที่ได้พาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดในครั้งนั้น มันจะทำให้พวกผมสี่คนพ่อแม่ลูก ได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวขนาดนั้นได้ จนทำให้พวกผมไม่กล้าที่จะพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอยู่นั้น บอกก่อนเลยว่าผมแต่งงานมีลูกมีเมียแล้วนะครับ ลูกชายอายุ10 ขวบ ส่วนอีกคนเป็นลูกสาวอายุ6 ขวบ กำลังเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ผมกับเมียนั้นถ้ามีวันหยุดหลายวัน ก็มักจะพาลูกๆไปเที่ยวต่างจังหวัดบ่อย ใกล้บ้างไกลบ้างแล้วแต่สะดวก ทุกๆที่ที่เคยได้ไปนั้น ก็ไม่เคยที่จะได้เจอกับอะไรที่มันน่ากลัวสักครั้ง อาจจะเป็นเพราะพวกผมเดินทางช่วงกลางวันก็ได้ เลยไม่เคยจะได้เจอกับอะไรที่มันน่ากลัว เพียงแต่ว่าครั้งนั้น ลูกสาวลูกชายบอกว่าอยากจะไปเที่ยวภาคเหนือ อยากจะไปดูทะเลหมอก ผมกับเมียก็เป็นพวกที่ตามใจลูกทุกอย่างอยู่แล้ว เลยตัดสินใจจะพาลูกไปสักครั้ง โดยที่ขับรถของตัวเองไปเองเหมือนเดิม วางแผนกันเอาไว้แล้วว่า จะแวะเที่ยวที่เพชรบูรณ์ก่อนหนึ่งคืน แล้วค่อยยิงยาวขึ้นเหนือ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงปิดเทอมของลูกพอดี ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องวัน ผมกับเมียนั้นพวกเราทำงานอิสระกันอยู่แล้วไปกี่วันจึงไม่มีปัญหา ก่อนไปก็พาลูกไปหาซื้อเสื้อกันหนาวคนละตัวสองตัว พอทุกอย่างพร้อม ก็พากันอาบน้ำแต่งตัวออกเดินทาง คืนนั้นพวกผมออกเดินทางกันประมาณตี 2 กว่าๆ กะว่าไปถึงเพชรบูรณ์ประมาณ 7-8 โมงเช้า ได้ดูทะเลหมอกยามเช้าพอดี เมียผมเธอก็นั่งหน้าคู่กันกับผม นั่งคุยเป็นเพื่อนกันไปตลอดทาง ส่วนลูกสาวกับลูกชายที่นั่งหลังนั้นก็พากันนอนต่อไม่ได้ตื่นมาคุยด้วย คืนแรกของการเดินทางนั้นไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้น นอกจากผมเกือบจะหลับในก็เท่านั้น พวกผมพากันไปแวะที่เขาค้อ ได้เห็นทะเลหมอกพอดี พากันถ่ายรูปมากมาย พอสายๆก็พากันไปไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้ว ขอพรให้เดินทางปลอดภัย พรุ่งนี้กะว่าจะเดินทางขึ้นเหนือต่อแต่เช้า คืนแรกก็พากันไปนอนที่เขาค้ออากาศเย็นสบาย ได้มาเที่ยวพ่อแม่ลูกแบบนี้ มันเป็นความฝันของใครหลายคน เช้านั้นพวกผมพากันตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5อาบน้ำแต่งตัวเก็บกระเป๋าไปดูทะเลหมอกอีกวัน ก่อนที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่ ผมก็พาแวะเข้าปั๊มบ้าง ตอนเที่ยงก็พาแวะกินข้าวข้างทาง เจอที่ไหนน่าเที่ยวก็จอดแวะถ่ายรูป กว่าจะพากันไปถึงเชียงใหม่ได้ก็เกือบมืด พวกผมพากันนอนที่เชียงใหม่2 คืน เที่ยวนั่นเที่ยวนี่ตามที่ลูกอยากจะไป ก่อนที่จะพากันเดินทางกลับตั้งแต่เช้ามืดในคืนที่3คือพากันตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวตั้งแต่ตี 2กะว่าเจอที่ไหนน่าเที่ยวก็จะแวะ ทุกคนก็นั่งประจำตำแหน่งเดิม ลูก2 คนนั่งหลัง ส่วนคุณเมียก็นั่งหน้าคู่กันกับผมคุยกันไปเป็นเพื่อนตลอดทาง โดยที่พวกผมไม่รู้เลยว่า ข้ากับนี้แหละ มันกำลังมีอะไรบางอย่างกำลังรอพวกผมอยู่ รถก็วิ่งมาเรื่อยๆจนมาถึงช่วงที่มันเป็นเขาสองข้างทางเมื่อสนิท มีแค่แสงไฟจากหน้ารถเท่านั้น ที่ส่องให้แสงสว่างนำทาง และมันก็มีแค่รถของพวกผมคันเดียวเท่านั้น ที่กำลังวิ่งอยู่บนถนนตอนนี้ ช่วงจังหวะที่รถขึ้นเนิน จู่ๆลูกสาวที่นั่งอยู่เบาะหลัง ที่ผมคิดว่าเธอนอนหลับแล้วกลับพูดขึ้นมา
พ่อระวังตาแก่นะแกกำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างถนน
ผมกับเมียก็รีบพากันมองดูแต่ก็ไม่เห็นอะไร ได้แต่มองหน้ากันเพราะตรงหน้าของพวกผมนั้นมันไม่มีใครเลยสักคนจริงๆและลูกสาวของผมนั้นเธอเห็นใครกันแน่ กำลังจะเอ่ยปากถามลูกสาวว่า ตาแก่ที่ไหนล่ะลูกทำไมพ่อไม่เห็นเลย ลูกสาวเธอกลับพูดขึ้นมาอีก
พ่อ ตาแก่แกโบกรถเหมือนจะขอไปกับเราด้วยพ่อจะจอดรับหรือเปล่า
ผมรีบลดความเร็วลงมาเลยแล้วครับ กลัวจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะว่า ตาแก่ที่ลูกสาวผมได้เห็นนั้น แกไม่น่าจะใช่คนแล้วล่ะ เพราะผมกับเมียไม่เห็นจะมีใครเลย แต่เพื่อไม่อยากให้ลูกสาวตกใจ ผมก็เลยบอกเธอว่า จอดรับไม่ได้หรอกลูกกลางค่ำกลางคืนแบบนี้มันอันตราย เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นนกต่อของโจรหรือเปล่า ผมก็นึกว่าลูกสาวเธอจะจุดพูด แต่แล้วเธอก็พูดขึ้นมาอีกว่า
พ่อ ตาแก่เหมือนโกรธเราเลยที่ไม่จอดรับแก เมื่อกี้ตอนที่รถวิ่งผ่านไป หนูเห็นตาแก่ชี้หน้าพวกเราด้วย แถมยังทำท่าจะวิ่งตามมาอีก
ผมถึงกับสะดุ้งโหยงเลยล่ะครับ กับสิ่งที่ลูกสาวได้พูดออกมาว่าเขาจะวิ่งตามมา ผมรีบมองกระจกข้างรีบมองกระจกหลัง ดีที่มันมืดก็เลยมองไม่เห็นอะไร และก็ไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่ลูกสาวได้พูดขึ้นมานั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่า ภรรยาที่นั่งอยู่ข้างๆเธอยื่นมือมาจับมือผมเอาไว้ด้วยอาการสั่นๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเห็นอะไรหรือเปล่าถึงได้มีอาการแบบนี้ รถวิ่งมาได้อีกครึ่งชั่วโมง อยู่ดีๆข้างหน้าผมไม่เกิน100 เมตร เหมือนกับมีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนขวางถนนอยู่ เธอใส่ชุดเหมือนกับชาวเขา แล้วมาออกมายืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อยู่ดีๆผมก็เห็นเธอโผล่มายืนอยู่แบบนี้แล้ว คิดว่าผมจะเบรกทันไหมล่ะครับ ภรรยากับลูกสาวเธอก็พากันร้องขึ้นมาอย่างสุดเสียง พ่อเบรกสิเดี๋ยวก็ชนหรอก คือว่าตอนนั้น ผมตัดสินใจไม่เบรกครับ เพราะรถวิ่งมาเร็วแบบนี้จะเบรกยังไงทัน จึงตัดสินใจชนเป็นชน แต่ว่ารถของผมนั้น มันเดินวิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปอย่างเฉยๆผมถึงกับใจหายวาบเลยแล้วครับ คิดว่าจะได้ข่าวรถชนคนตายแล้วแน่ๆแล้วแบบนี้มันคืออะไร ภรรยาผมที่นั่งอยู่ข้างๆเธอค่อยๆพูดขึ้นมาว่า พ่อ แบบนี้ผีใช่ไหม เท่านั้นแล้วครับ ลูกสาวผมที่นั่งอยู่เบาะหลัง ได้ยินที่แม่พูดออกมาแบบนั้น เธอก็รีบกระโดดมานั่งหน้ากับแม่เลยล่ะครับ เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังได้เจอนั้นเขาเรียกว่าผี พอได้ยินแม่บอกว่าผีก็เลยตกใจกลัว ทั้งๆที่ตัวเองเจอเยอะกว่าคนอื่นอีก ตอนนั้นทุกคนในรถพากันนั่งตัวสั่น นอกจากลูกชายของผมเท่านั้น ที่เขานอนหลับไม่ได้สนใจใคร ตอนแรกผมก็นึกว่าจะจบเพียงเท่านั้นแล้ว เพราะทุกอย่างมันก็ปกติ ลูกสาวก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรอีก จนรู้สึกโล่งใจ แต่หลังจากนั้นอีกสักพัก ข้างหน้าผมมันจะมีเสาไฟที่เปิดอยู่ข้างทางประมาณ100-200 เมตร มันน่าจะเป็นทางแยก สายตาของผมกลับมองเห็นผู้หญิงใส่ชุดชาวเขา เธอกำลังยืนอยู่ข้างทางขวามือ ฝั่งที่ผมกำลังขับรถอยู่ ผมค่อยๆลดความเร็วลงอีก รถค่อยๆวิ่งเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นเรื่อยๆ จากที่เห็นเป็นใบหน้าของคนธรรมดา มันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่แห้งๆเหมือนกับซากศพ ดวงตาลึกโบเข้าไปข้างใน ปากบนปากล่างหายไปจนทำให้เห็นฟันขาวๆอย่างน่ากลัว รถยิ่งวิ่งเข้าไปใกล้ ภาพของผู้หญิงคนนั้นมันก็ยิ่งชัดตาม จังหวะนั้น ผมรู้สึกเหมือนกับว่ารถของผมมันวิ่งช้าลงมากๆ กว่าจะวิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปได้ก็เล่นว่าผมเหงื่อแตก แล้วภรรยาของผมเธอก็ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง จนผมตกใจหันไปถามว่าเป็นอะไร ภรรยาเธอก็บอก ผียืนอยู่ข้างทางไงพ่อพ่อไม่เห็นเหรอ ผมก็ได้แต่บอกว่าเห็นสิแม่ใกล้ๆด้วยเนี่ย พูดมายังสั่นไม่หาย ผมไม่รู้ว่าจะได้เจอกับอะไรกันอีกหรือเปล่า ก็เลยได้แต่อธิษฐานในใจออกไป อย่ามาหลอกมาหลอนกันแบบนี้อีกเลย เดี๋ยวพวกผมจะทำบุญไปให้แล้วกัน ลูกสาวผมที่นั่งหน้ามากับแม่ เธอไม่ได้หันหน้าออกไปมองถนนเลยแล้วครับ ก็เลยไม่ได้เห็นอะไรอีก หลังจากนั้นมา มันก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว เพราะมันเริ่มที่จะมีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ขึ้นมา เช้าแล้วนั่นเอง วันนั้นพวกผมไม่ได้จอดแวะเที่ยวที่ไหนเลยเพราะเราเจอกันมาขนาดนี้อยากจะกลับไปถึงบ้านให้เร็วที่สุด นอกจากจะพากันแวะวัดเพื่อทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้วิญญาณที่พวกผมได้เจอ และผมก็ถามภรรยา ว่าได้เจออะไรอีกหรือเปล่า ภรรยาเธอบอกว่า จังหวะที่ผมเข้าโค้งแล้วเหยียบเบรก เธอส่องมองกระจกมองข้าง เห็นเหมือนตาแก่ที่ลูกสาวได้บอกวิ่งตามมาอยู่ตลอด เธอก็เลยมีอาการตัวสั่นขนาดนั้น โห ผมไม่คิดเลยว่าภรรยาของผมเธอจะได้เจอขนาดนี้ เรียกได้ว่าการไปเที่ยวในครั้งนั้นมันคุ้มค่ามากๆเลยแล้วครับ ได้ทั้งเที่ยวได้เจอทั้งผีได้ทำบุญที่วัดอีก ซึ่งการที่ได้เจอผีในครั้งนั้น พวกผมก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเขาเป็นใคร แต่คิดว่า น่าจะเป็นพวกวิญญาณคนที่ตายอยู่ข้างถนนนั่นแหละ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ครอบครัวของผมได้ไปเจอพวกเขาพอดิบพอดีก็ได้ หรืออาจจะเป็นว่าพวกเขามาขอส่วนบุญนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด